สำหรับในบทนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของโมเมนตัมเป็นหลักนะครับโดยที่เราจะเริ่มจากนิยามของโมเมนตัมก่อนแล้วก็จะพูดถึงกฎนิวตันข้อที่3นะครับแล้วก็จะนำไปสู่กฎที่สำคัญอันหนึ่งของฟิสิกส์ก็คือกฎอนุรักษ์โมเมนตัมนะครับ สำหรับโมเมนตัมนะครับ ตามนิยามแล้ว นะครับ โมเมนตัมนั้นปกติเราจะใช้ตัวอักษร P นะครับเป็นตัวแทนตัวโมเมนตัมนะครับ โมเมนตัมนิยามโดยการคูณกันของปริมาณ2ตัวก็คือมวลแล้วก็ความเร็ว ของวัตถุ นะครับ ซึ่ง วัตถุ2อันที่มีโมเมนตัม เท่ากันนะครับ ไม่จำเป็นต้องวิ่งด้วยความเร็วที่เท่ากันนะครับอันนึงอาจจะมีมวลมากแล้วก็วิ่งด้วยความเร็วน้อยอีกอันนึงอาจจะมีมวลที่น้อยแล้วก็วิ่งด้วยความเร็วที่มากขึ้นก็ได้นะครับ อย่างเช่น ตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเช่นเรามีมวลที่มีขนาด1กิโลกรัม นะครับแล้วก็วิ่งไปสมมติทิศทางขวานะฮะด้วย ความเร็ว เท่ากับ5เมตรต่อวินาทีนะครับโมเมนตัมของเจ้าตัวนี้ก็คือมวล1กิโลกรัมคูณกับความเร็วของมัน5เมตรต่อวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นโมเมนตัม ก็จะมีค่าเท่ากับ1กิโลกรัม นะครับแล้วก็คูณกับ ความเร็วก็คือ5เมตรต่อวินาที นะครับสุดท้ายก็คูณกันได้5หน่วยก็จะเป็นกิโลกรัม นะครับเมตรต่อ วินาที ทีนี้สิ่งสำคัญที่เราอาจจะยังไม่ได้พูดถึงมากนักก็คือ ปริมาณบางปริมาณนะครับต้องเป็น สิ่งที่เราเรียกว่าเวกเตอร์นะครับเวกเตอร์ก็คือปริมาณที่เราต้องบรรยายทั้งขนาดของมันแล้วก็ทิศทางอย่างเช่นความเร็วตรงนี้นะครับ ตรงนี้ความเร็วเนี่ยเราต้องบอกทั้งขนาดของความเร็วก็คืออย่างเช่นกรณีนี้ก็คือ5เมตรต่อวินาที นะครับแต่ว่า5เมตรต่อวินาทีเนี่ยเราก็ต้องบอกด้วยว่ามันวิ่งไปทางไหนนะครับอย่างเช่นอันนี้วิ่งไปทางขวาหรือว่ามีอีก วัตถุหนึ่งนะครับ มีความเร็ววิ่งไปทางซ้ายอย่างเช่น v อาจจะมีค่าเท่ากับ4เมตร ต่อวินาทีนะครับซึ่งตัว ขนาดของความเร็วอย่างเดียวนะครับไม่เพียงพอที่จะบอกว่าความเร็วมันคืออะไรเราต้องบอกถึงทิศทางด้วยนะครับสิ่งพวกนี้เรียกว่าเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับแล้วในฟิสิกส์เนี่ยปริมาณเวกเตอร์เราจะใช้ สัญลักษณ์ เหมือนกับใส่หมวกนะครับเป็นลูกศรที่อยู่ข้างบน นะปริมาณนั้นเพื่อเป็นการบอกว่าปริมาณพวกนี้เป็นเวกเตอร์นะครับ ซึ่ง ความเร็วเป็นเวกเตอร์นะครับมวลไม่ให้เป็นเวกเตอร์เพราะว่ามวลก็เป็น ปริมาณที่ไม่จำเป็นต้องมีทิศทางนะครับ ก็คือทิศทางของมวลมันเป็นปริมาณที่ มันเป็นคุณสมบัติที่ไม่รู้จะตีความหมายว่ายังไงอยู่ดีนะครับเพราะนั้นมวลเนี่ยเป็นปริมาณที่ไม่มีทิศทางนะครับมีแต่ขนาดปริมาณพวกนี้เราจะเรียกว่าเป็นปริมาณสเกลาร์นะครับเพราะนั้นเราก็จะไม่ใส่ลูกศรข้างบนนะครับทีนี้ปริมาณสเกลาร์คูณกับปริมาณเวกเตอร์นะครับ v นี่เป็นเวกเตอร์ความเร็ว ก็จะได้ปริมาณที่เป็นเวกเตอร์เหมือนกันนะครับเพราะนั้นบางทีเราก็จะใส่ตัวหมวกที่เป็น ลูกศรที่อยู่ข้างบนตัวอักษร p เช่นเดียวกันนะครับเพื่อที่จะบอกว่า โมเมนตัมเนี่ยเป็นเวกเตอร์เพราะนั้นเพื่อให้สมบูรณ์นะครับเราก็อาจจะเขียนลูกศรข้างบน เพื่อที่บอกว่าปริมาณพวกนี้เป็นเวกเตอร์นะครับพอเป็นเวกเตอร์ปุ๊บ บอกแค่นี้ก็อาจจะไม่เพียงพอนะครับเราก็ต้องบอกด้วยว่าไปในทิศทางไหนนะครับอย่างเช่นกรณีนี้ถ้าเกิดเราพูดถึงการเคลื่อนที่ที่ ไปได้แค่2ทางก็คือไม่ไปทางขวาก็ไปทางซ้ายนะครับอันนี้ก็คือการเคลื่อนที่แบบ1มิตินั่นเองนะฮะ เราบอกว่าให้การเคลื่อนที่ไปทางขวาเนี่ย เป็นทิศบวกนะครับ อันนี้อย่าลืมว่าแล้วแต่เรานะครับเราจะให้ไปทางซ้ายเป็นทิศบวกก็ได้นะครับแต่กรณีนี้ผมเลือกให้ไปทางขวาเป็นทิศบวกเพราะนั้นความเร็ว5เมตรต่อวินาทีเนี่ยก็อยู่ในทิศบวกเหมือนกันเพราะนั้นถ้าเกิดจะให้สมบูรณ์เราก็อาจจะเพิ่ม บวกตรงนี้เข้าไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบวกตรงนี้ก็จะเป็นบวกด้วย นะครับก็จะชัดเจนว่าอันนี้เป็นโมเมนตัมของวัตถุก้อนนี้นะครับมีทิศไปทางบวกก็คือไปทางขวา แล้วก็มีขนาดเท่ากับ5กิโลกรัมเมตรต่อวินาที อย่างเช่นใน วัตถุก้อนสีแดงนี้นะครับอย่างเช่นมี มวลเท่ากับ2กิโลกรัม นะครับแล้วเราให้ทิศไปทางขวาคือทิศบวกเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นความเร็วของวัตถุก้อนนี้ก็จะมีทิศเป็นลบนะครับผมใส่ลบตรงนี้ เวลาเราคิดโมเมนตัมนะครับ โมเมนตัมก็จะ หาได้จากเหมือนเดิมนะครับก็คือ P เท่ากับมวล คูณกับ ความเร็วของวัตถุก้อนนี้นะครับความเร็วของวัตถุก้อนนี้ก็จะเป็นลบ4เมตรต่อวินาทีนะครับเพราะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือเท่ากับลบ8กิโลกรัม เมตรต่อวินาที นะเพราะนั้น2ก้อน วัตถุ2ก้อนนี้มีโมเมนตัมที่ชี้ในทิศทางที่ต่างกันนะครับ โมเมนตัมเนี่ย เป็นปริมาณที่เป็นเวกเตอร์นะครับย้ำอีกทีเพราะนั้นอย่าลืมว่าเราต้องเขียน ทิศทางของมันด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่เขียนทิศทางเนี่ยเวลาเราไปคำนวณนะครับก็จะทำให้เกิดความผิดพลาดได้คำตอบก็จะผิดนะครับซึ่งเราจะดูได้ในตัวอย่างต่อไปครับ เมื่อเราทราบนิยามของโมเมนตัมแล้วนะครับ ในตอนนี้เราก็จะดูความเกี่ยวข้องระหว่างโมเมนตัมกับสิ่งที่เราเคยศึกษามาก่อนหน้านี้ก็คือกฎของนิวตันนะครับ ก่อนหน้านี้เราเขียนกฎของนิวตันนะครับกฎข้อ 2 กฎข้อที่ 2 บอกว่า แรงที่กระทำต่อวัตถุนะครับจะมีค่าเท่ากับมวลคูณกับความเร่ง ในตอนนี้ เราก็จะใช้ความรู้ที่เราพูดถึงตะกี้นะครับเกี่ยวกับปริมาณเวกเตอร์ มา บอกว่าเจ้าแรงเนี่ยก็เป็นปริมาณเวกเตอร์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแรงก็มีขนาดและก็ทิศทาง มวลก็เหมือนเดิมคือเป็นปริมาณสเกลาร์นะครับเพราะนั้นเราไม่ต้องใส่หมวก ที่เป็นลูกศรข้างบนความเร่งก็เป็นปริมาณเวกเตอร์ด้วยนะครับ ทีนี้อันนี้คือกฎนิวตันข้อที่2นะครับ นิวตัน นะครับเป็นกฎข้อที่2ความเร่งเนี่ยโดยนิยามของมันนะครับมันคือการเปลี่ยนแปลงของความเร็วเพราะฉะนั้นเราสามารถเขียน A ได้เท่ากับ delta V หารด้วย เวลาที่เปลี่ยนไปนะครับ A คือ delta V หารด้วยเปลี่ยนไป A คือการเปลี่ยนแปลงของความเร็วนะครับหารด้วยเวลานะครับมันคือความเร่งเพราะฉะนั้นเราสามารถ แทนนิยามของ A นะครับเข้าไปในกฎนิวตันได้ นะครับทำให้กฎนิวตันเปลี่ยนรูปไปเล็กน้อยนะครับ เพราะนั้น F เนี่ยแทนที่จะเท่ากับ m คูณกับ a ก็จะเป็น m คูณกับ เดลต้าของ v ก็คือความเร็วหารด้วย เวลา ทีนี้ m ซึ่งเป็นปริมาณสเกลาร์เนี่ย มันคูณกับการเปลี่ยนแปลงของความเร็วเราสามารถเอาตัว m เนี่ย ใส่เข้าไปข้างใน ทำให้ เดลต้า v เนี่ยเปลี่ยนเป็นเดลต้าของปริมาณที่เราเรียกว่าเป็น mv นะครับ อันนี้จะเป็นกรณีที่มวลไม่เปลี่ยนนะครับ ในความเป็นจริงมวลก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับแต่ว่าในกรณีอย่างง่ายที่เราพิจารณาในคลาสนี้นะครับมวลจะเป็นปริมาณคงที่เป็นคุณสมบัติของวัตถุนะครับเพราะนั้นมันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะนั้นเราสามารถเอาคูณเข้าไปข้างในนะครับทำให้ เดลต้า v ตรงนี้กลายเป็นเดลต้า mv ได้นะครับแล้วก็หารด้วยเดลต้า t เหมือนเดิม นะครับแต่ว่า m คูณกับ v มวลคูณกับความเร็วเนี่ย ในตอนก่อนหน้านี้เราเรียกปริมาณ mv ว่าเป็นโมเมนตัมนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้เราสามารถเขียน เป็นเดลต้า p หารด้วย เดลต้า t ได้นะครับ ซึ่ง อันนี้ ก็คือเท่ากับแรงที่กระทำต่อวัตถุนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราใช้โมเมนตัมนะครับในการบรรยายการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยทำให้เราเขียนกฎข้อที่2ของนิวตันได้ใหม่นะครับแทนที่จะเป็นมวลคูณกับความเร่งเนี่ยเราสามารถเขียนได้ว่าแรงที่กระทำต่อวัตถุนะครับคือการเปลี่ยนแปลงของโมเมนตัมนะครับเดลต้า p หารด้วยเวลาที่ใช้